เปลือกมังคุดประโยชน์เกินคาด มังคุดผลไม้ที่มีความโดดเด่นทางด้านรสชาติอันหวานฉ่ำเป็นเอกลักษณ์และรูปทรงที่โดดเด่น มีขั้วผลปกคลุมคล้ายมงกุฎทำให้ถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ นอกจากรสชาติแล้ว มังคุดถือเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างมาก สามารถนำมาสกัดเป็นยาได้หลายชนิด แต่ทว่าคุณสมบัตินี้ไม่ได้มีอยู่เฉพาะในส่วนเนื้อที่เรานำมารับประทานเท่านั้น หากแต่ยังอยู่ในส่วนของเปลือกมังคุดอีกด้วย ส่วนการเพาะปลูกมังคุดก็ไม่ยุ่งยาก สามารถปลูกได้ด้วยเมล็ด เมล็ดควรมีขนาดใหญ่สดและใหม่ ไม่ควรแกะเมล็ดจากผลทิ้งไว้ เพราะจะทำให้งอกช้าหรือไม่งอกเลย ก่อนเพาะควรล้างเนื้อออกจากเมล็ดเสียก่อน เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา ควรเพาะในที่ร่มและมีความชื้นสูง ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ เมล็ดจะงอกภายใน 3-4 สัปดาห์ เมื่อมังคุดมีใบ ควรแยกใส่ถุงเพาะชำถุงละ1ต้น หลังจากชำไว้1ปี ควรเปลี่ยนถุงเพาะชำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อถึงปีที่2 ต้นมังคุดจะแตกกิ่งข้าง ให้เริ่มนำลงปลูกในแปลงได้ มังคุดเป็นพืชคายน้ำ พื้นที่ที่ปลูกต้องเป็นที่ที่มีความชื้นสูง มีอากาศร้อน มังคุดเป็นพืชที่ต้องการน้ำตลอดปี ยกเว้นช่วงก่อนออกดอกประมาณ1เดือน ต้องมีหน้าดินลึกและระบายน้ำได้ดี มังคุดเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ จึงเหมาะที่จะเป็นผลไม้สำหรับผู้ลดน้ำหนัก นอกจากนั้นยังมีกากใยที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี แถมมีวิตามินและเกลือแร่อีกหลายชนิด เช่นน้ำตาล กรดอินทรีย์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็กและอื่นๆ นอกจากเนื้อที่ใช้รับประทานแล้ว เปลือกมังคุดยังเป็นยาชั้นดี ในสมัยโบราณ ใช้เปลือกมังคุดเป็นยาแก้ท้องเสีย แก้ท้องร่วงเรื้อรัง และยังใช้เป็นยาสมานแผล รักษาแผลผุพอง แผลเกิดหนอง แผลอักเสบ แถมมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อราอีกด้วย ในเปลือกมังคุดอุดมไปด้วยสารแทนนิน เป็นสารที่ช่วยในการสมานแผล มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย แถมยังช่วยเรื่องท้องเสียได้เป็นอย่างดี และยังมีสารแซนโทน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดชนิดหนึ่ง มากกว่าในน้ำผักและผลไม้อื่นถึง 20-30 เท่า เป็นสารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย มีส่วนช่วยลดอาการช้ำบวม ลดอาการปวดข้อที่พบมากในกลุ่มผู้สูงอายุสารแซนโทนสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบบวมขึ้นในร่างกาย แซนโทนยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และลดอาการปวดข้อต่อในร่างกาย และยังช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้อีกด้วย ส่วนเรื่องของความสวยความงาม เปลือกมังคุดยังเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่ง เพราะพบว่ามีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส แข็งแรง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอย รักษาสิวรักษาฝ้า บรรเทาอาการของโรคผิวหนัง ปัญหาสภาพผิวเรื้อรังจากสิวและอาการแพ้ ช่วยระงับกลิ่นกาย สมานผิว กระชับรูขุมขน ลดผดผื่นคัน วันนี้เลยสรรหาสูตรสมุนไพรเพื่อดูแลตัวเองที่ทำได้ง่ายๆด้วยเปลือกมังคุดมาฝากกัน จะเป็นตัวสมุนไพรที่หาได้ตามธรรมชาติ มี2สูตรคือ น้ำเปลือกมังคุดช่วยเรื่องท้องเสีย กับสบู่เปลือกมังคุดเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้นำไปใช้ เป็นการช่วยให้เปลือกมังคุดที่เหลือทิ้ง สามารถนำกลับมามีมูลค่าและคุณค่าอีกครั้งได้ น้ำเปลือกมังคุดหยุดท้องเสียชะงัก ดื่มแก้อาการท้องเสีย ท้องบิด มูกเลือด วิธีการทำ เพียงนำเปลือกผลมังคุดแห้ง ฝนหรือต้มกับน้ำปูนใส วิธีการใช้ เด็กรับประทานเศษ1/2ช้อนชาทุก 4 ชั่วโมง ส่วนผู้ใหญ่ 4 ช้อนโต๊ะทุก 4 ชั่วโมง จนกว่าจะหายเป็นปกติ สบู่เปลือกมังคุดหยุดกลิ่นกาย รักษาสิวหาย ผิวดี ซึ่งสรรพคุณของเปลือกมังคุดช่วยในเรื่องระงับกลิ่นกาย รักษาสิว แก้ผดผื่น กระชับรูขุมขน แถมยังลดหน้ามันได้ดีอีกด้วย สิ่งที่ต้องเตรียม การทำสบู่ หั่นกลีเซอรีนหรือหัวเชื้อสบู่ลงในหม้อจนละลายเป็นของเหลว นำน้ำมังคุดที่คั้นไว้ใส่ลงไปในหม้อในปริมาณที่ไม่มากเกินไป เพราะสบู่จะเหลวเป็นน้ำ ไม่แข็ง คนจนละลายเข้ากันดีปิดไฟ ใช้ผ้าขาวบางกรอง เทลงพิมพ์ รอ 24 ชั่วโมง นำมาหั่นเป็นก้อนนำไปใช้ได้เลย สูตรที่ให้ไปเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายๆ อุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยาก ในปัจจุบันนี้ สูตรการทำสบู่เปลือกมังคุดก็มีให้เลือกซื้อในท้องตลาดอย่างหลากหลาย เป็นสารสกัดที่ได้มาจากธรรมชาติ นำมาทำใหม่เพิ่มมูลค่า แถมยังสร้างรายได้ให้เกษตรกรไทยได้อีกทางหนึ่ง หวังเหลือเกินว่าข้อมูลดีๆที่นำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณเนื้อหาจากเกษตรกรก้าวหน้า อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ